การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า นั้น นับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย เหตุการณ์นี้นำไปสู่การเปลี่ยนรูปแบบระบบการปกครองที่ดำรงมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจอย่างเด็ดขาดเหนือทั้งการออกกฎหมาย การบริหาร และการยุติข้อพิพาททางกฎหมาย มาสู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งมีการจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์ และให้อำนาจแก่ประชาชนผ่านผู้แทนที่ได้รับการเลือกตั้ง ก่อนที่จะมีการปฏิวัติครั้งนี้ ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว มีการขยายตัวทางการค้า การเกษตร และระบบการศึกษา โดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นกลางที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้น ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดประชาธิปไตยมาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากยุโรป ซึ่งหลายประเทศในยุโรป เช่น อังกฤษ และฝรั่งเศส ได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว คณะราษฎรซึ่งเป็นกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ประกอบด้วยบุคคลจากหลายกลุ่ม ทั้งข้าราชการ ทหาร นักศึกษา และนักการเมืองที่ได้รับการศึกษาในต่างประเทศ โดยเฉพาะในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแหล่งรวมของแนวคิดเรื่องเสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพ พวกเขาเชื่อว่าประเทศไทยควรปรับตัวเข้าสู่ระบอบการปกครองที่ประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อให้สามารถพัฒนาประเทศได้อย่างต่อเนื่อง และและให้ประชาชนมีสิทธิและเสียงในการกำหนดอนาคตของประเทศ ในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ดำเนินการยึดอำนาจอย่างสงบ โดยมีการวางแผนอย่างรัดกุม โดยมีทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนร่วมมือกัน การยึดอำนาจครั้งนี้สำเร็จลงโดยไม่มีการใช้ความรุนแรงหรือการสูญเสียชีวิต เนื่องจากคณะราษฎรสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาได้ยึดสถานที่สำคัญต่างๆ ในกรุงเทพมหานครและจัดการประกาศยึดอำนาจ ภายหลังการยึดอำนาจ คณะราษฎรได้เสนอให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันส สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ประกาศพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้นำไปสู่การปฏิรูปโครงสร้างการปกครองครั้งใหญ่ ซึ่งรวมถึงการจัดตั้งสภาผู้แทนราษฎร และการมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ระบบใหม่ยังมีกลไกในการควบคุมอำนาจรัฐ รวมไปถึงการแบ่งแยกอำนาจเป็นสามฝ่าย ได้แก่ อำนาจบริหาร รัฐบาล อำนาจนิติบัญญัติ สภาผู้แทนราษฎร และอำนาจตุลาการ ศาล การจัดตั้งระบบการเมืองแบบนี้ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกผู้แทนราษฎรเข้ามาทำหน้าที่ การออกกฎหมาย และกำกับดูแลการบริหารประเทศ อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างราบรื่น หลังจากการปฏิวัติคณะราษฎรยังต้องเผชิญกับปัญหาความท้าทายของหลายด้าน ทั้งจากกลุ่มชนชั้นสูงที่ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลง รวมถึงความขัดแย้งภายในกลุ่มคณะราษฎรเองที่มีความเห็นต่างกันในเรื่องวิธีการปกครอง นอกจากนี้ยังมีความพยายามก่อรัฐประหารในปี พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก เพื่อนำพระราชอำนาจกลับคืนมาแต่ไม่สำเร็จ ถึงแม้ว่าระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยจะไม่พัฒนาไปอย่างราบรื่น มีทั้งการปฏิวัติและรัฐประหารหลายครั้งในเวลาต่อมา แต่เหตุการณ์ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของไทย ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการทางการเมือง